เอาอัดไปอัดมาเพราะว่าตัดของเอยซะเด้ค่ะบัดนี้อัน ทำอันวิดีโอก็ได้เนาะค่ะเนาะสงสัยอัดแล้วยังบ่ได้ลง ก็อัดเรื่องดอกไม้นี่แหละค่ะดอกไม้หักนำสวน ตัวผู้เจ้าพันมาช้ำใจเนาะค่ะเนาะก็เลยมานั่งจ่มเมื่อฟังซะเลยค่ะ เมื่อกี้มันฝนตกลมแฮงเนาะค่ะเนาะมากะทันหัน มันก็มดมือเนาะค่ะแต่ว่ามันเป็นช่วงลมแฮงมันก็แฮงอีหลีเด้อค่ะ พัดนี่จนนั้นก็ไม้อันเรียบไปเลยก็มี ดอกไม้ว่ามันนักน้ำฝนเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้มันนักน้ำฝนมันนั่นกล้องลงมันแล้วหัก วันนี้หักแล้วมันซุ่มใหญ่มันก้อกันลงเนี่ยค่ะถ้าว่ามันเป็นกิ่งนี่มันก็เออก็ว่ากิ่งพันกันน่ะเละลงแล้วแต่มันเป็นซุ่มใหญ่มันแล้วม้วนลงนำกันหมดเลยค่ะเนาะมันหัก มันมันก้อกันจังซี่ค่ะมันก้อกันแล้วมันหนักมันก็เลยมันบ่คลายกันออกมันกอดกันแล้วมันแล้วหักลงเสีย อ่ะก็บ่ว่าค่ะเออก็จ่มเมื่อฟังเด้อค่ะเด้อ เฮิงๆจะนำมาจ่มเมื่อฟังเด้อค่ะเพราะว่าปกตินี่ก็บ่ค่อยเป็น อันนี้มันคึดอีโตนดอกไม้ค่ะจีเต็มนึงค่ะเป็นดอกกำลังจุ่มๆมา เป็นดอกแบบนี้นะคะกำลังขึ้น แบบนี้นะคะเต็มเนี่ยค่ะนี่นี่จีพะเนี่ยค่ะ อ่ะ จีน้อยๆนี่เต็มเป็นพวงอยู่ค่ะเออแล้วคือขี้โตนพัน กำลังนะเยอเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าภัยธรรมชาติมาลงพันบ่ได้ใหญ่ซ้ำ จักสองสามมื้อพันก็เหี่ยวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นนั่นลำต้นลำต้นมันหักสิ ก็ต้องได้ทิ่มมันไปที่แรกว่าน่ะเอาลง ขยะสีเขียวค่ะทีแรก แฟนเอ้ยก็บ่มายุ่งแล้วค่ะเพราะว่ามาเห็นเอ้ยอยากหาย <laughs> เห็นเอ้ยตุ๊กตาจมมาแล้วว่าอุ้ยเฮาบ่ไปยุ่งนำเด้อว่า <laughs> เอาแล้วแต่ตัวเพราะว่าบ่ต้องมายุ่งนำเฮาว่ะ <laughs> เอ้ยแต่เอ้ยก็ได้เฮาจังเอ็ดเอาก็เลยนั่งไปนั่งมาโอ้พันยังงามอยู่ก็เลยเอาน้ำเสื้อกระคุ แล้วก็เลยเอามาเสื้ออันตั้งไว้นำมง โต๊ะเนี่ยค่ะอยู่นำสวนนี่เออมันขึ้นอยู่นำโม่พันถึงบ้านน่ะบ่มีต้นก็ เป็นอันกระคุน้ำว่างั้นเถอะปะ ก็อยู่จนพันเหี่ยวแล้วค่ะเอ้ยจะน่ะทิ่มมันไป <coughs> ภัยจากธรรมชาติเนาะค่ะเนาะว่ากันบ่ได้ <laughs> เอ้ยอยากหัวแต่แฟนเอ้ยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นว่า <laughs> แฟนเอ้ยก็ได้ได้การด้วยค่ะเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอเหลียวเบิ่งน้ำสวนดูทางหลังมันมันมีตะลึกเกิดขึ้นได้เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็บ่ได้บอกบอกว่าต้นไม้หักนะคะมันมีตะลึกเกิดขึ้นน้ำสวนเด้อเพิ่นว่า เอ้ยตุ๊กตานึกว่าเพิ่นเว้าเล่น กำลังน่ะอาปากว่า อันเกิดแต่เหลียวไปเพราะว่า เห็นเพิ่นชี้มือมาเอ้ยเหลียวเหลียวไปว่าอัน ต้นดอกไม้อันอัสเตอร์นี่หันลงหมดเลยค่ะ